วันนี้เรามีขนมปังสไตล์อิตาเลียนที่ทำเองได้ง่ายๆมาฝากครับ กับเมนูฟอคคาเซีย โดดเด่นด้วยความหอมจาก olive oil เพราะเราใช้ Nuttelex Olive Oil เนยทางเลือกเพื่อสุขภาพสูตร olive oil ผลิตจากน้ำมันมะกอกธรรมชาติไม่มีส่วนผสมของนม ไม่แต่งสีและกลิ่น รับรองว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ฟอคคาเซีย ใส่แป้งสาลีทำขนมปังลงอ่างผสม ตามด้วยยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย ออริกาโนแห้ง นวดผสมพอเข้ากัน เติมน้ำเย็นนวดพอจับกันเป็นก้อน ใส่เนยทางเลือกเพื่อสุขภาพสูตรโอลีฟออยล์ตรานัทเทเล็กคอเลสเตอรอลต่ำ ปราศจากไขมันจากสัตว์ นวดต่อจนก้อนโดเนียนแล้วตัดก้อนโดน้ำหนัก สามร้อย กรัม รีดเป็นแผ่นวงกลม วางลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ใช้ฝ่ามือกดให้เต็มพิมพ์ ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว พักก้อนโดจนขึ้นเป็นสองเท่า วางมะกอกดำ มะเขือเทศเชอรี่ ใบโรสแมรี่ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุก ทาหน้าด้วยเนยทางเลือกเพื่อสุขภาพ สูตรโอลีฟออยล์ ตรานัทเทเล็ก แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู Focaccia เมนู Dairy Free Lactose Free Vegetarian and Vegan เพียงแค่มี Nuttelex เนยทางเลือกเพื่อสุขภาพ